ทำไมถึงเลือกเรียนที่มอลตานะคะทำไมถึงต้องเป็นประเทศมอลตา วันนี้เราจะคุยทั้งหมด 3 ประเด็นก็คือทำไมถึงเลือกเรียนที่มอลตา ราคารายละเอียดต่างๆนะคะ แล้วก็ 2 การต่อวีซ่า ปัญหาวีซ่าเกือบไม่ได้ไปต่อ เริ่มจากประเด็นแรกกันก่อนนะคะ ก็คือทำไมเลือกมาเรียนที่มอลตานะคะ ตอนแรกเราจะไปเรียนที่แคนาดา แต่ด้วยความที่แคนาดาเนี่ยมีปัญหาเรื่องวีซ่านะคะ แบบว่าล่าช้ามาก เราทำเรื่องไปแบบเกือบ 1 ปีนะคะ ในเรื่องของการเตรียมตัวอะไรต่างๆ แต่วันนี้เราจะพูดถึงในเรื่องของมอลตานะคะ ก็คือเราเห็นรีวิวโดยบังเอิญใน TikTok นะคะ แล้วเราก็แบบ เฮ้ย ประเทศมอลตาเนี่ยมันอยู่ในยุโรปเว้ย แล้วแบบการที่เรามาเรียนมอลตา เราจะได้มาเที่ยวในยุโรปได้ทั้งหมด 27 ประเทศ นั่นเลยทำให้เราตัดสินใจว่าไป อย่างไงก็ไป แล้วเขาบอกว่าเหมือนเป็นประเทศที่คนไม่ค่อยมาเรียนเยอะอะไรอย่างเงี้ย หมายถึงว่าคนไทยไม่ค่อยมา ก็เลยแบบ อุ๊ย มันเป็นประเทศอะไรที่แปลกใหม่ แล้วก็ฉันยังไม่ เอาจริงๆ ฉันยังไม่เคยเห็นคนไหนรีวิว ฉันก็ไป search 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 ตามหา มีคนรีวิวในพันทิปไว้ แล้วก็แบบ อุ๊ย มันก็สวยดีไม่แย่อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ งั้นไปละกันนะคะ ก็ติดต่อกับเอเจนซี่ ซึ่งเราใช้เอเจนซี่อันนี้นะคะ ก็พี่เกะนะคะ พี่เกะดูแลดีมากนะคะ คือไม่มีการบวกเพิ่มเนาะ แล้วก็เอกสารเป๊ะครบปังนะคะ คือปังมากๆ เราลงเรียนไปทั้งหมด 6 เดือนนะคะ 162,618 บาทนะคะ ราคาเนี่ยเราไม่แน่ใจว่ามันขึ้นลงแต่ละระดับยังไง หรือว่ามีการบวกเพิ่มอะไรนะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีแบบคลาสต่างๆนะคะ ก็ลองสามารถติดต่อกับเอเจนซี่ได้นะคะ แล้วก็โรงเรียนที่เราเรียนนะคะคือ EC นะคะ EC เนี่ยเป็นสถาบันที่เขาบอกว่าค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็มีหลายประเทศเหมือนกันนะคะ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยเราไม่ได้ทำการแบบรีวิวมาตั้งแต่แรก เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงนะคะในข้อ2นะคะในเรื่องของการต่อวีซ่านะคะ คือวีซ่าที่เราทำมาเนี่ยมันจะเป็นวีซ่า 3 เดือนแรกก่อน แต่เราเรียน 6 เดือนถูกไหมคะ มันก็เลยต้องมีปัญหายุ่งยากนิดนึงนะคะ คนอื่นอาจจะไม่มีปัญหาแล้ว แต่ว่าตัวเรามีปัญหาเยอะตรงที่ว่าเราอะไม่พักกับทางโรงเรียน จริงๆทางโรงเรียนเขาจะมีหอให้นะคะ หอนักเรียนให้ ซึ่งหอก็มีเยอะมากให้เลือกหลากหลายนะคะ ว่าจะอยู่กับ roommate 2 คน 3 คน จะอยู่ห้องเดี่ยวก็ได้นะคะ แล้วก็จะมี flatmate ก็ได้ แต่ก็ต้องสุ่มดวงเอานะคะ ก่อนที่เราจะเตรียมเอกสารเนี่ย เราคุยกับเอเจนซี่แล้วแหละว่าเราอะแบบขอพักแค่เดือนเดียว เพราะว่าเราคิดว่าเดี๋ยวมาหาที่นี่เอานะคะ นึกว่ามันจะง่าย นึกว่ามันจะง่ายนู่นนี่นั่น เราก็แบบว่าเช็คราคานะคะ คืออยากจะบอกว่ามอลต้าเนี่ยข้อดีตรงที่ว่าถ้าหอหน้าหนาวถูกมาก อย่างเช่นอันที่เราไปอยู่แบบได้2ห้อง 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ห้องนั่งเล่น ห้องครัวใหญ่มาก คือเหมือนได้บ้านหนึ่งหลังอะ อันนั้นน่ะตกเดือนละ 50,000 กว่าบาทนะคะ แต่ถ้าในซัมเมอร์อย่างเช่นเมษา 200,000 มึงราคากระโดดจาก 50,000 เป็น 200,000 อันนี้คือเรื่องจริง อันนี้เป็นเราจองใน booking.com นะคะ กลับมาถึงในเรื่องของวีซ่าใช่ไหมคะ คือเราอะต่อวีซ่ามา3 เดือนแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ 3 เดือนที่เหลือเราต้องต่อ แต่การที่เราจะต่อวีซ่าเนี่ย เราก็คือต้องมีแบบเอกสารที่ต้องเป๊ะก็คือนะคะ ในเรื่องของเอกสารการเงินนะคะ ก็จะมีstatement นะคะ ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ แล้วก็มีเงินพอเพียงพอที่จะอยู่ที่นี่เนาะ เหมือนเขากำหนดไว้เดือนละแสนขั้นต่ำหรือมากกว่า 300,000 มั้ง หรือว่ายังไงเราไม่แน่ใจ แต่ว่าเราก็มีเงินในบัญชีเลยล้านกว่านะคะ เออ แล้วก็เราต้องมีเอกสารที่พักนะคะ ตั้งแต่วันที่เรามานะคะ จนถึงวันที่เรากลับเนาะ อันนี้แหละเราต้องมีเอกสารแบบคอยยื่น เอกสารก็จะแบ่งออกมาเป็น 2 อย่างนะคะ ซึ่งอย่างแรกนะคะก็จะเป็นเขาเรียกว่าหนังสือ contract อะคนที่ปล่อยเช่าอะเขาก็จะมีหนังสือให้นะคะ ว่าคนนี้นายนี้นางนี้แบบว่าได้มาพักที่นี่จริง ๆ อยู่กับฉันจริง ๆ ในระยะเวลา 6 เดือนออกวันไหน คือเราต้องมีเอกสารแบบนั้น เพื่อที่จะไปยื่นขอวีซ่านะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เราต้องมีประกันภัยนะคะ จนประกันภัยเนี่ยต้องควบคุมตั้งแต่วันที่เรามาอยู่ในมอลตาจนวันสุดท้ายของมอลตาแล้วก็ต้องมีตั๋วเครื่องบินนะคะ บินกลับด้วย มาถึงปัญหาแรกนะคะว่าทำไมเราถึงแบบว่าเฮ้ยจะไม่ได้ไปต่อแล้ว จะเรียนแค่ 3 เดือนพอเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็คือตอนที่เราย้ายออกจากหอโรงเรียนปุ๊บนะคะ เราต้องทำการแบบว่า prepare หมายถึงแบบเตรียมหาที่พักต่างๆ เพื่อที่จะอยู่แล้วก็เพื่อที่จะขอเอกสารเพื่อต่อวีซ่านะคะ เป็นหนังสือสัญญาเออว่าเราอยู่ต่อ ทีเนี้ยตอนแรกอะเราไม่ได้คุยกับทางโรงเรียน แต่เหมือนคุยนะเออเหมือนคุยเอเจนซี่ก็คุยผ่านให้นู่นนี่นั่น เราอะตอนนั้นเครียดมากนะคะ เพราะว่าเราอะต้องหาที่พักที่มีสัญญาสามารถออกหนังสือสัญญาให้เราไปยื่นวีซ่าได้ accommodation letter นะคะได้ เราหาทุกอย่างเลยภายแบบที่นี่มันจะมีกลุ่ม Facebook ที่แบบว่าเอาไว้หาที่พักเนาะ มีกลุ่มของคนไทยแล้วก็ต่างชาติที่นี่ของคนที่นี่เองนะคะ แล้วก็สามารถหาผ่านเขาเรียกว่าเอเจนซีที่เนี่ยจะมีเอเจนซีเยอะมากเอเจนซีที่แบบว่าเกี่ยวกับที่พักบ้านนู่นนั่นเยอะแบบเยอะมากๆนะคะ เราก็ติดต่อไปหมดเลยนะคะ คือทั้งหาในกลุ่มนะคะ Facebook แล้วก็ติดต่อผ่านเอเจนซีนะคะ แต่ข้อเสียนะคะ อย่างที่รู้ๆกันว่าที่พักสัญญาขั้นต่ำคือ 1 ปี และเราอะจะต่อแค่ 4 เดือน <laughs> 4-5 เดือนนะคะ ไม่เกิน 5 เดือน 4 เดือนนะคะ จะต่อแค่ 4 เดือน ซึ่งไม่ได้ แล้วแบบบางเจ้า บางเจ้าของห้องเขาก็แบบว่าไม่ได้ เพราะว่าสัญญาขั้นต่ำคือต้อง 1 ปี ไม่ก็ระยะสั้นสุดคือ 6 เดือน ซึ่งไม่ได้อีกนะคะ เราก็เลยติดต่อเอเจนซี่เอเจนซี่ก็พยายามหาควานหาให้นะคะเอเจนซี่บอกว่า โอ้โห มีห้องนี้แหละ แบบได้ 6 เดือน แต่ว่าคุณต้องจ่ายล่วงหน้าเพิ่มไปอีก 1 เดือน ซึ่งเราต้องจ่ายค่าที่พักทั้งหมด 7 เดือน แล้วก็ เอเจนซี่ที่นี่จะเสียนะคะ 50% แรกของเดือนแรกสมมติเดือนแรกเราเช่าที่พักอยู่ที่ 100,000 เราต้องให้เขา 50,000 ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็เสียค่า VAT อีก 18% จุกมากจุกแบบจุกจริงๆค่า VAT ที่นี่จุกนะคะ เราเครียดมากตอนนั้นเราเครียดจนไข้แตกเครียดจนไข้แตกแล้วก็แบบไม่อยากต่อแล้วฉันอยากกลับประเทศไทยแล้วแบบทำไมมันยุ่งยากจังคือที่เนี่ยมีปัญหาเรื่องที่พักนะคะไม่ใช่แค่เราคนเดียวเดี๋ยวเรามาพูดในเรื่องของคนอื่นด้วยเนาะอ่ะเราก็เลยไม่รู้จะทำยังไงก็เลยแบบโอ้เราไม่อยากอยู่ต่อแล้วก็เลยคุยกับเอเจนซี่ว่าแบบพี่ทำยังไงติดต่อแบบทางโรงเรียน reception ได้ยังไงบ้างเขาบอกว่า แบบตอนนั้นแบบพี่เอเจนซี่ก็ช่วยเหลือสุดสุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะแบบ เนาะเราเอาที่หนูตัดสินใจเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าโอเคงั้นหนูขอกลับไทยเรียนแค่3เดือนแล้วกันอีก3เดือนหนูทิ้งเลยแล้วกันเงิน160,000ช่างมันเถอะดีกว่าแบบไปเสียค่าที่พัก อะไรก็ไม่รู้พร่ำเพรื่อเงินก็ต้องเสียแล้วแบบหนูหาแบบแล้วหนูแบบคือเราอะจำได้เลยเราเสียเวลาไปทั้งหมดมากกว่า7วันในการหาที่พักมั้งถ้าจำไม่ผิดก็เลยแบบคุยกับทางเอเจนซี่เอเจนซี่ก็เลยบอกทางโรงเรียนพอทางโรงเรียนรู้ปุ๊บทางโรงเรียนก็เลยงงเฮ้ยคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าแบบทำไมคุณถึงไม่อยากอยู่ต่อฉันพอจะช่วยเหลือคุณได้ไหมเขาก็เลยมีเหมือนฝ่ายที่ดูแลนักเรียนฝั่งเอเชียนะคะมาดูแลเรา เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันมีทางออกมันมีทางออก แต่ว่าเราอยากจะบอกว่า มันง่ายมากแต่ reception ไม่ยอมแจ้งตั้งแต่ที่แรกอันนี้คือความผิดพลาดของ reception ที่โรงเรียนเรานะคะอันนี้เราก็แจ้งเขาไปแล้วแหละเดี๋ยวเขาก็จะปรับปรุงนะคะเพราะว่าคือ reception อ่ะเขาไม่ยอมแจ้งเราตั้งแต่แรกว่า เราสามารถอยู่กับโรงแรม Airbnb หรือที่ไหนก็ได้ขอแค่มี receipt อะ ใบชำระเงินอะแค่นั้นพอเลย นะคะแล้วก็ที่อยู่แค่นั้นพอเลยมีแค่นั้นพอนะคะไม่ต้องแบบไม่ต้องมีหนังสือแบบ accommodation letter คือแบบทำไมไม่บอกฉันตั้งแต่ทีแรกทำไมคุณไม่บอกฉันแต่อยากจะบอกว่าถ้านักเรียนที่มาเรียนที่นี่อยากต้องการความช่วยเหลืออะไรสามารถคุยกับ reception เขามีจริงๆเขามีบุคคลคอยช่วยเหลือเยอะมากแค่ขอเอ่ยปากและคุยกับเขาตรงๆว่าเราต้องการแบบนี้แบบนี้นะเขาก็จะหาทางออกให้เรานะคะพอเรารู้แบบนั้นปุ๊บเราก็เลยแบบโล่งใจเลยด้วยความที่เราอ่ะเป็นคนที่แบบ connection เยอะนะคะเพราะว่าเราต้องอยู่คนเดียวนะคะอยู่คนเดียวหมายถึงว่าเราต้องมีห้องเดี่ยวเนาะแล้วก็ต้องอัดคลิปไงคือมันต้องทำงานอยู่คนเดียวเราไม่สามารถอยู่รวมกับคนอื่นได้นะคะ เราก็เลยหมดค่าที่พักไปทั้งหมด7เดือน 400,000 กว่าบาทแพงมากแพงมากในที่นี้มันไม่ใช่ทุกคนนะคนอื่นอาจจะถูกกว่าเรานะคะเดือนแรกเราพักกับทางโรงเรียนนะคะ single room 1,100 ยูโรนะคะเดือนที่2เนี่ยเราเป็นห้องใหญ่อะ2ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะห้องนั่งเล่นห้องครัวอันนั้นชอบมากชอบมากแต่ว่า summer คือ 200,000 นะคะ เดือนที่เราจ่ายไปคือเดือนมกราเนาะก็คือ 347ยูโรจุด91 บวกกับ 1,037.09 ยูโรนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ อันนี้มีปัญหากับที่นี่นะคะ แบบโหแบบคนนี้แย่ทำแย่ไปกับเรามาก เจ้าของหอแย่มาก แบบเรา complain ไปแล้ว เพราะว่าคือนางอะไม่เช็คหอก่อนปล่อย สกปรกราขึ้น แอร์ไม่ได้ล้าง มีปัญหาเรื่องปั๊มน้ำ โอ้ทุกอย่างนะคะ แล้วอยู่ไกลมากนะคะ ติดถนนนู่นนี่นั่น นอนแทบไม่ได้ แต่ว่าในเรื่องของ location อะเราจองผิดเอง เราไม่ได้ดูว่ามันติดถนนเนาะ เรารีบจอง แต่เรื่องอย่างอื่นอะคือแบบแย่มากนะคะ คือเราแทบจะหยุมหัวกับที่พัก เราจ่ายไปทั้งหมด 60,000 อะทุกคน แล้วแบบสวัสดิการที่ได้มาคือ <laughs> สวัสดิการสิ่งที่ตอบแทนมาคือพังมากนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่หอ เราอยู่กับโรงแรมนะคะ เป็นโรงแรมแบบไม่ได้ใหญ่มาก ห้องเล็กๆนะคะ V Hotel นะคะ ตั้งแต่วันที่ 4 มีนาจนถึง 30 พฤษภานะคะ จ่ายไปทั้งหมด 168,000 นะคะ 110 บาทนะคะ แล้วก็เดือนสุดท้ายนะคะ เป็นจองผ่าน Airbnb คือ June นะคะ ก็คือ 89,000 บาท ก็คือ 90,000 นะคะ ก็นั่นแหละ เราคือแบบโอเค เราก็แบบตอนแรกคือแบบจ่ายเงินไป แล้วก็มานั่งโกรธตัวเองเหมือนกันว่า ฉันทำอะไรลงไปทำไมฉันจ่ายเงินเยอะจัง แต่ว่าก็ให้อภัยตัวเองว่า มึงไม่ได้ซวกลวกซุกลาก คือมึงอะวางแผนหมดทุกอย่างแล้ว เขียนแผนหมดทุกอย่างแล้ว มึงหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองในชีวิตแล้วอะแล้วแบบสิ่งที่ดีอะมันคือเราต้องมีห้องพักเพื่อแบบรีวิวของนู่นนี่นั่นได้ด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าถามทุกคนถามมาว่า ถ้าให้ความคิดเห็นนะ เราแนะนำมาว่าเรียนระยะสั้นดีกว่า 3 เดือนพอนะคะ ไม่ต้องเรียน summer มัน เอ้ยเขาเรียกอะไรไม่ต้องเรียนระยะยาวนะคะ เพราะว่าค่าครองชีพที่นี่ก็แพง เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องค่าครองชีพตั้งหากอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเรียนในระยะสั้นอะ3 เดือนเราว่ามันก็แทบจะไม่ได้อะไร แต่ก็มีคนมาเรียนนะคะ2 week ก็มี week หนึ่งก็มี 2 เดือนก็มีเดือนหนึ่งก็มีนะคะ นักเรียนชาวต่างชาติเยอะแยะมาเรียนนะคะแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเนาะ แล้วก็คำแนะนำสำหรับเราสำหรับคนที่แบบอยากมาเรียนที่นี่นะคะหนึ่งเลยก็โอเค คุณจะเรียน 3 เดือนหรือ 6 เดือนก็แล้วแต่คุณนะคะ เรื่องที่พักหามาก่อนก็ได้นะคะ ต้องดู location ของโรงเรียนของตัวเองก่อนว่าโรงเรียนตัวเองอะอยู่แถวไหน ถ้าเรียน EC อะ Centurion กับ Malta แถวนี้ได้เลย Sliema อะไรเงี้ยได้ หรือ Swieqi อะไรเงี้ยได้หมดนะคะแต่ว่าถ้าเป็นแบบโรงเรียนอื่นมันก็จะอยู่ที่อื่นอะเออก็ต้องแบบดู location ของโรงเรียนตัวเองนะคะ แล้วก็มีเดี๋ยวเราจะให้กลุ่มคนที่นี่นะคะ ที่เขาคอยประกาศแบบที่พักต่างๆ ในกลุ่มลงก็สามารถไปดูได้ในกลุ่มนี้นะคะ เตรียมหาที่พักมาก่อนมันก็จะดีมาก ๆ เช่นกัน ศึกษามาก่อนนะคะ ไม่งั้นก็เนี่ยแหละ เราเป็นหนูทดลองให้ทุกคนแล้วนะคะ